นี่เจ้าค่ะ คาดแล้วแหละเนาะ ตะกร้าก็บ่ได้อัน เฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนคาดอันไปหาเห็ด ผู้ข้าก็ไปหาเห็ดก็เลยบ่ได้ถ่ายนะเจ้าค่ะ โอ้ย เฮ้ย เจ้าคือเอาน้ำน้อยแท้ มันบ่มีน้ำแล้วมันบ่อยากออก
ฝนสิตกอยู่
เอาล่ะ ไปดึงลูก นี่เอาท่อมอบเอาพี่น้อง ผู้ได้เอาไม้ต้นนั้นจะก็ดี ไม้ประตูนะ เนาะ มันยาวดีดะ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องเพิ่มมา
อีแม่เอามาทั้งอันนี้นั่นมันมีเฮาขี้เข็บมาใส่
บ่ว่ามันบ่ตอดมือบักหล่าบ่
เฮามันอยู่ในน้ำ
ตกมาเด้อฝนเอ้ย มันมีน้ำนี่จังสิหว่าน มื้ออื่นจังสิหว่านครับฝนตก
มันสิครบได้จังได๋ เฮาไม่คีบน่ะ
เบาบ่ ได้อยู่ เจียวใหม่
เด้อ เอาตัวมันหนักคันเด้ ง่ายกว่า
ตัวนี้ก็ได้คือกันเนาะ
เอา ตัวเองเป็นคนลงมือเองมาถามไปอีก เอาตัวหนักคันนะ เนาะ มันน่าสิเรียบไปดี เคยใหม่แถมคะน้าแจหนึ่ง
แหลมแหลม
แถมลายบ่ได้ มันสิอ้วนเกิน เดี๋ยวคุมน้ำหนักไม่อยู่นะเจ้าค่ะ สบายดีพี่น้องนะแม่คุณหญิง
คุณหญิง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สลามาอันมอบตะกร้ากับพี่อ้าย พี่อ้ายคาดเรียบร้อย เดี๋ยวให้อันมอบตานี่ก่อนก็ได้นี่ มามอบละ เอาทางนอนน่ะลงจวดไปโลด เจ้าอยู่ทางกลางน้อง เจ้านั่นสิเฮ็ดลิงลายให้เจ้า เจ้าก็พอดีเลยบ่จักเนาะ เปลี่ยนเป็นไม้บัดนี้ เอานอนลง มันก็หนักกว่านี้แหละ องแนวกวดไป พี่สั่งอันนี้นะ อยู่หน้าสีดาพุทธละอัน เอา เอา ตกลงมันสิเพียงหรือมันสิเป็นอะไรนะ อย่าลง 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 มันเป็นฮอยตีนลูกล่ะ เออ บ่ เฮ้ย เอานอนลงดูไหมนั่น ให้มัน
มันปวดแขนอะ
เจ้าก็ย่างก่อนไม้ ดึงไป มันบ่คือเอารถไถมอบติเนาะ มันนั่น มันบ่น้ำบ่ท่วมนี่นะ มันละบ่งาม
แม่จะแม่นพี่บ้า
หากบอะไรลูกคาดแล้วแต่มันลงบ่ได้เขาบ่ให้ลง
ยังนะ โอ้ยพี่บ้าโอ้ย
เอาเสือกผูกดึงเอาจะกระดี พี่น้องมันนี้สิมาหว่านก้าเนาะ เมื่อนั้นบ่ได้หว่านให้เบิ่งมื้อนี้สิมาหว่านให้เบิ่งเมื่อนั้น ยากอย่าข้างไก่ มันค่ำมันมืดก็เลยพาว มื้อนี้สิมาหว่านจ้า เขาก็แต่งอกงามๆได้ เนาะ เห็นหรือเปล่า งอกงามๆ เออ เอาหน้า หว่านก่อน
ใช่ป่ะ
ปงไว้นี่เหรอลูก
มันจะมี มันกี่ รู้ได้ไง
แล้วยังหวานบ่ได้ยากลูกอ่ะไปโลด ลมพัดมาที่ต้น
งัวเริ่มมาอีกละ
ว่าน้อยบ่ลงค่ะ
อืม
ตานี่เป็นตาออกหน่อนี่เนาะ ข้าวปลูกหน่อยพ่อเออน้ำไป ได้ไปสองถัง
จงไว้อย่างนี้
สองทำเนาะ
ทางป่า
ทางตัว ก็บ่พอแล้ว ได้แต่เครื่องตา <laughs> ตาหัวแท้ ตะกร้าพินเป็นแผลแล้วมาจดมาเจ็ดโอ้ย แนวใด โอ้ย ห้อยห้อยห้อย บอดทั่ว
เขาปลูกน้อยเฮ้ย
พี่น้องหว่านเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่ทั่วตาซ้ำ ให้น้องสลาเมือเอาใหม่ มาหว่านคาตาโลด มื้ออื่นก็เป่งน้ำเอา จักสิเป็นอะไรเด้อ อันแถวหมู่นี้หว่าน หว่านแล้วแต่หว่านนี่ นี่หากะตั้งงอกเนาะพี่น้อง หากะแตกงอกขึ้น ห่างพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรละ กล้าก็ได้ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนานี่เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง ตกกล้าตกโม่ง